สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้ว สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั่วโลกนะคะ มื้อนี้สิมาเว้าอิหยังติ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องครอบครัวสามีค่ะ สามีมีอ้ายคนหนึ่งค่ะ เพิ่นเป็นลูกหล้า แม่เพิ่นมีลูกสองคน สามีเป็นคนฟลอริดาค่ะ แม่เพิ่นก็อยู่ฟลอริดากับพ่อใหม่ พ่อกับแม่เพิ่นเลิกกันนะค่ะ ต่างคนต่างมีครอบครัวใหม่ อ้ายเพิ่นก็สิอยู่ฟลอริดาค่ะ ส่วนพ่อเพิ่นน่ะก็สิไปอยู่ลาสเวกัสค่ะ เพิ่นอยู่หั้นกับเมียใหม่เพิ่นนะค่ะ ส่วนอ้ายเพิ่นก็สิอยู่ใกล้ๆ แม่เพิ่นนั่นล่ะ เวลาข้อยไปฟลอริดาข้อยก็สิไปพักอยู่บ้านอ้ายเพิ่น บ้านอ้ายเพิ่นสิมีสระว่ายน้ำนะ ก็มีพื้นที่ให้ลูกข้อยเล่นนะ ก็สิแบบลูกมันก็สิได้แล่นเล่น แล่นหั้นแล่นนี่ บ้านมันกว้างอะนะค่ะ แล้วก็หมู่บ้านก็เป็นตาเล่นเป็นตาย่างอะนะค่ะ ข้อยก็เลยไปยามใดข้อยก็สิไปพักอยู่บ้านอ้ายเพิ่นนะ เวลาข้อยไปฟลอริดา ข้อยสิไปซุปีค่ะ ข้อยสิไปทุกเดือนธันวา ฟลอริดา แต่ว่าธันวาปีนี้คงสิบ่ได้ไปดอกค่ะ เพราะว่าเพิ่งมา ไปงานแต่งหลานสามี อ้ายผัวข้อยนี่แหละ ลูกเพิ่นใหญ่เบิดละ แต่งงานเบิดละ ลูกสาวกับลูกชายแต่งงานแล้วค่ะ ผัวข้อยหาก็ลูกน้อย <laughs> หาก็มีลูกน้อย หลานแต่งงานเบิดละ เวลาข้อยไปข้อยก็สิไปปีละเทื่อ ฟลอริดา ถ้าไปฟลอริดาแล้วก็สิเลยไปลาสเวกัสนำค่ะ เพราะว่าไปเยี่ยมพ่อลาวนำ ลาสเวกัสงามๆ เด้อค่ะ มันสิเป็นเมืองคาสิโนเนาะ แบบคาสิโนมีแต่หม่องงามๆ นะค่ะ ข้อยไปสี่ห้าเทื่อแล้วมั้ง เวกัสกับฟลอริดานี่ไปหลายรอบละ จำบ่ได้ไปจักเทื่อละ ไปหลายครั้งมาก งามค่ะ มันคาสิโนอยู่นี่มันจะแบบ มันเป็นตาเข้านะค่ะ มันงาม เขาตกแต่งหรูหรามากเลย ข้อยไปยามใดข้อยก็สิไปถ่ายรูป แต่ว่าบ่ได้ถ่ายวิดีโอ ข้อยก็คือบ่ถ่ายวิดีโอออกมาว่า ส่วนมากสิถ่ายแต่เป็นรูปภาพมา อะไร ถ่ายตั้งแต่รูปภาพ จริงๆ น่าจะถ่ายวิดีโอเนาะ ลาสเวกัสไปล่าสุด Thanksgiving ปีที่แล้ว มันมาติดโควิดนี่ล่ะค่ะ ก็เลยบ่ได้ไปไส <coughs> ขอโทษเด้อค่ะ ลูกชายอะค่ะ ลูกชายคนเล็กนอน เออ ลูกอมมัมมี่ <laughs> ก็มีเรื่องแค่นี้ล่ะค่ะ มาเล่าให้ฟัง ย่าก็ดีดีค่ะ ปู่ก็ดี โชคดีได้ครอบครัวแบบสามีดี เอ็นดูข้อยนะ แบบเป็นต่างด้าวเนาะ มาอยู่บ้านเขา <laughs> ภาษาก็งูๆ ปลาๆ นะ ก็เว้าได้อยู่แต่ก็บ่เก่งค่ะ ฟังออกอยู่แต่ก็เว้า สำเนียงเฮามันบ่ได้เนาะ เอคเซนต์มันบ่ได้ <laughs> แต่ว่าเขาก็ฟังออกอยู่ดอกค่ะ คุยกันกับเขา เดี๋ยวสิเอารูปที่ว่าลุงกับหลานเล่นนำกันนะ ก็อยู่สระว่ายน้ำมาลงอยู่ ยังเฮ็ดบ่เป็นอยู่ว่าเวลาเอารูปเด็กน้อยลงนะ เขาบอกว่าให้ปิดคอมเมนต์ ข้อยยังปิดคอมเมนต์บ่เป็นอยู่ ก็เลยบ่ได้เอารูปลูกลงจักรูปจักอัน เพราะว่าปิดคอมเมนต์บ่ทันเป็น มือใหม่นะ มือใหม่หัดเฮ็ดวิดีโอนะ ว่าจะเอารูปลูกลงอยู่ แต่ว่าปิดคอมเมนต์บ่เป็น <laughs> เดี๋ยวสิหาเบิ่งก่อนว่าปิดคอมเมนต์แนวใด จั่งสิเอารูปลงได้นะ เพราะว่าออกมาเว้าหลาย เดี๋ยวเพิ่นก็สิว่า คือบ่เอารูปลูกลงให้เบิ่งแหน่จั่งซี้นะ อิหยังล่ะนี่ เจเดน ใจเย็นๆ ลูก ใจเย็นๆ <laughs> เจเดน มาสวัสดีก่อนเร็ว มาสวัสดีก่อนเร็วๆ เร็วๆ เด็กน้อยผู้ชายจั่งซี้ล่ะค่ะ บ่ค่อยให้ความร่วมมือกับการเข้ากล้องดอก จะถ่ายรูปมันนี่ถ่ายยากยาก ถ่ายวิดีโอแฮ่งยาก ต้องแอบถ่ายมันจั่งสิให้ถ่าย ไปถ่าย ถ่ายเรื่อยๆ มันบ่ให้ถ่ายเด้ อยากพาหลานไปเมืองไทยคือกันนะคะ รอโควิดดีขึ้นก่อนจั่งสิกลับ แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ มาเว้าคร่าวๆ ค่ะ อยากให้เว้าเรื่องหยังก็คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ